เซอร์ด้วย มีแดนเซอร์ด้วยคนนี้
เจ็บปะ
ตลอดคนนี้
เจ็บ เพลงนี้ปะ อ๋อ เดินแบบฉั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 บอีกทีหนึ่ง เดินให้พร้อมแดนเซอร์อย่างนี้เลยนะ ไม่มีทาง กว่าจะเดินถึงเนาะพอดีกันอ่ะ
อยู่กับเธอ แล้วเหนื่อยกับความเรื่อย
เปื่อยเหนื่อยเปื่อยนะ
กับรักที่ลังเล
หยุด
หนึ่งจะเอาสองแต่พอเป็นสามใจมันทำจนจำเ
เดินฉับ
จ็บจนชินมันกินใน
ๆดีต้นแบบเนี้ย
หัวใจ ลึกเข้าไปก่อนใจลงทุกที
อย่างนี้นะ
เจ็บจนใจ ล้ามาเป็น
เป็นปี
ก็ทน เจ็บไปเจ็บมาทุกวันก็เลยหมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้ อยากจะมีใครจะฉันได้เลยเต็มที่จะให้ช้ำช้ำไปกว่านี้ ไม่มีทาง ใจไม่มี ให้เจ็บไม่มีเหลือเก็บ เอาไว้ให้รังแก เหยียบก็ไม่ช้ำย้ำก็ยังไหว นับอย่างไรก็ไม่แค่ เจ็บจนชินมันกินในหัวใจ ลึกเข้าไปก่อนใจลงทุกที เจ็บจนใจ ล้ามาเป็นปี ก็ทน เจ็บไปเจ็บมาทุกวันก็เลยหมดกำลัง จะเสียใจ ไปกว่านี้ อยากจะมีใครก็เชิญได้เลยเต็มที่จะให้ช้ำช้ำไปกว่านี้ ไม่มีทาง เจ็บไปเจ็บมาทุกวันก็เลย หมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้ อยากจะมีใครก็เชิญ ได้เลยเต็มที่ แต่จะให้ช้ำช้ำไปกว่านี้ ไม่มีทาง
แล้วก็ลูกไก่ปาก
อะไรนะอีกทีหนึ่ง หนึ่งดิหนึ่ง
ตรงนี้ทำไม่ทันอ่ะครูไอ้ตรงเนี้ย
ทาน ยังไม่คล่องแต่ได้อยู่ไม่น่าเกลียดถ้าน่าเกลียดกูจะบอกเลยว่าน่าเกลียดแต่ได้อยู่ทันอยู่แต่ให้จังหวะให้เท่าครู
คือสมมติก้าวแล้วยกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มีทางอันนี้ต้นนิดนึงหนึ่งดิหนึ่งหนึ่งเอาเข้า
ไม่มี หนึ่ง
หนึ่งเนื้อ
หนึ่ง
หนึ่งจะเอาสองแต่ออกเป็นสามสามเอาออก
ออกใช่ไหม
ใช่อย่างเงี้ย
เอาใหม่
หนึ่งสองสามโก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งจะเอาสองแต่ค่อยๆเดี๋ยวทิ้งค่อยๆออกเป็นสาม พุชพุชจำไว้ ถูกเลยเอาใหม่หนึ่งสองสามหนึ่งจะเอาสองแตกออกเป็นสามใจ
ใจมันช้ำ
ต่อ ใจ
ใจมันช้ำจนจำเจ
ของฉัน เจ็บเลยก็เลื้อยเลยคำไปเลยเจ็บจริง
กินมันกินในหัว
มันกินใน หัวใจ
ลึก
ลึกทำไงครับครู
ลึก ลึกเข้าไป
ลึก กล่อนใจลงทุกที
ใจลงทุกครูขอเตรียมฮุกท่อนแรกก่อน
ได้
เหนื่อยเปื่อยหยุดเนาะ
เหนื่อยเปื่อยหยุด
อ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสาม
โอเค
อยู่ ครูคิด อยู่กับเธอแล้วอยู่หนึ่ง
สองสาม
อยู่
อยู่ครับ
อยู่กับเธอ
กับ แล้วเหนื่อย
อ๋อโอเค
อยู่กับเธอแล้วเหนื่อยยืดเยือนหรือเปื่อย
ไอ้
กับรักที่ลังเล อีกทีหนึ่งอยู่เหนื่อยเปื่อยหยุดแล้วนอกนั้น move หนึ่งสองสามไป
อยู่กับเธอแล้วเหนื่อยกับความ
แล้ว เก็บความ
เรื่อยเปื่อย
เรื่อยเปื่อย
อ๋อมันเป็นงี้งี้
เออฟรีแบบฟรีหมดเลยนะฉันก็จะฟรี
เอาแต่แค่ให้หยุด
ให้หยุดให้อยู่เหนื่อยเปื่อย
โอเคครับ
หลังจากสิ้นคำว่าอยู่กับเหนื่อยเปื่อยเดินได้เอ้ย move ได้เลื้อยได้ up ได้หนึ่งสองสามไป
อยู่กับเธอแล้วเหนื่อยกับความเรื่อยเปื่อย
แล้ว